สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้อากาศสบายๆ ชวนให้คิดถึงวันหยุดการพักผ่อนนะคะ หลายคนอาจจะกำลังเปิดปฏิทินดูวันหยุดยาว หรือบางทีก็อาจจะกำลังนึกถึงทริปเก่าๆ ที่ประทับใจอยู่ก็ได้ กลิ่นทะเลเสียงลมอะไรแบบนั้น วันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆค่ะ ว่าทำไมนะ การออกเดินทางไปเที่ยวเนี่ยมันถึงดีต่อใจเราจังเลย จากมุมมองทางจิตวิทยานะคะ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มาจากบทความที่น่าสนใจมากๆค่ะ ชื่อนักจิตวิทยาบอกออกเดินทางไปเที่ยวกันเถอะ เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเรวดีวัฒโกศลจากคณะจิตวิทยาจุฬาเราจะมาดูกันค่ะ ว่าการพาตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะที่ที่ไม่คุ้นเคย มันช่วยพัฒนาตัวเราพัฒนาใจเรายังไงได้บ้าง และทำไมการเก็บกระเป๋าไปเที่ยวถึงน่าทำมากๆค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ การเดินทางเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่การไปเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆ แต่มันเหมือนการลงทุนในประสบการณ์ ซึ่งส่งผลดีมากๆ ต่อสุขภาพทางใจ หรือ mental well-being ของเราเลยนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อเนี้ยแบบชัดเจนมากๆ สัมผัสง่ายสุดๆ ก็คือการเที่ยวเนี่ยช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นจริงๆ เคยรู้สึกไหมคะว่าแค่คิดว่าจะได้ไปเที่ยวอ่ะใจมันก็ฟูขึ้นมาแล้ว คือการได้วางแผนได้เตรียมตัวมันเหมือนเราได้ดึงตัวเองออกจากเอ่อชีวิตประจำวันเดิมๆกองเอกสารงานที่ค้างอยู่อะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็พาใจไปอยู่ที่อื่น ไปเจออากาศใหม่ๆ บรรยากาศสบายๆผ่อนคลาย แค่นึกภาพตามก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งสงนะครับ เราจะมาพาไปดูน้ำตก อะไรนะหนานตากผ้าลองจอดรถแล้วก็เดินขึ้นมา เพราะว่าเราอยากเดินชมธรรมชาติด้วยครับ ก็มาอยู่ในแคมป์น้ำน้ำน้ำตกโยงไง อยู่ในเขตของน้ำตกโยง ก็ถ่ายรูปไปหน่อยดิมีแว่นตามันดูเท่แค่แบบเผลอๆเผลอไหม
แล้วเป็นไรมันต้องอันนี้อะมันไม่เห็นอันนี้
อะไรกัน นี่
เนี่ยมันมันขึ้นแบบเนี้ย
ครับ ความรู้สึกนี้เนี่ยมันมีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับ อย่างงานของคูมาสกับคณะปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาพบว่าการใช้เงินซื้อประสบการณ์อย่างการไปเที่ยวนี่แหละครับ มันทำให้คนมีความสุขมากกว่า แล้วก็สุขได้นานกว่าการซื้อสิ่งของนะครับ แม้ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นแบบรถคันใหม่หรือมือถือรุ่นล่าสุดที่เราอยากได้มากๆ ก็ตาม
จะมาก็มาได้นะครับ มีต้นยาง นี่เดี๋ยวเรา นี่น่าจะถึงสวยมากเลยเหรอ โอ้โหก้อนหิน บอกแล้วไงว่าสวยมาก ฮะ อู้ยสวยจริง โอ้โห อู้มีปลาด้วยครับ อู้สวยมากเลย น้ำตกหนานตากผ้าครับ เดี๋ยวผม ขอตัว เล่นน้ำก่อนครับสวยมาก
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นอีกคือความสุขที่ได้จากการรอคอย ประสบการณ์อย่างรอไปเที่ยวเนี่ยมันก็เอ่อมีพลังมากกว่า แล้วก็ยืนยาวกว่าการรอจะได้ของซะอีก เหมือนกับว่าแค่เรา plan ทริปจินตนาการว่าจะไปเจออะไรบ้าง แค่นี้ก็มีความสุขนำไปก่อนแล้วครับ
อืมอืมดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกงานวิจัยหนึ่งของเชนกับคณะปี สองพันสิบสาม อันนี้ศึกษาในกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน ก็พบคล้ายๆกันครับ คือการเดินทางเนี่ยมันไปเพิ่มความสุข ความพอใจในชีวิต เพิ่มอารมณ์บวก ลดอารมณ์ลบอย่างชัดเจนเลย แล้วความรู้สึกดีๆพวกนี้มันไม่ได้หายไปทันทีหลังกลับมาด้วยนะครับ มันยังอยู่กับเราไปอีกสักพักเลย
โหฟังดูแล้วเหมือนความสุขมันมาตั้งแต่ตอนคิด แล้วก็ยังอยู่ต่ออีกหลังจบทริป สุดยอดเลยนะคะ ทีนี้ข้อดีข้อต่อไปก็น่าสนใจมากค่ะ บทความบอกว่าการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยช่วยให้เราเอ่อมีความยืดหยุ่น แล้วก็อดทนต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วย อันนี้พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ เวลาเราไปเที่ยวที่ใหม่ ๆ ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย มันเอ่อยากมากที่ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเป๊ะๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจจะแบบตกรถไฟหลงทาง สื่อสารกันไม่เข้าใจหรือเจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรทำนองนั้น
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้แหละครับ ที่เหมือนมันผลักเราออกจาก comfort zone พื้นที่สบายๆของเรา
ทำให้เราต้องปรับตัว ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ต้องยอมรับว่าเออมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดกันได้บ้าง
ถูกต้องเลยครับ ประสบการณ์ที่เหมือนจะเป็นปัญหาเนี่ยแหละครับ คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตจริง ๆ
อือเย็นสบาย อู้ นี่ผมตั้งกล้อง อู้น้ำแรงอ่ะแต่ว่ามันเย็นสบาย โอ้ โคตรเท่อะ เดี๋ยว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 เทปไปขึ้นตรงนั้นนะเธอถ่ายรูปหน่อยนะ แล้วจะเดินแบบถ่ายวิดีโอก็ได้ถ่ายคลิปแบบ แล้วจะโผล่ขึ้นในน้ำปั๊บตรงเนี้ย สุดยอดมากเลยครับบอกเลย หากใครมานี่ อืม พยายาม
มีแนวคิดของนักจิตวิทยาชื่อแคชดานนะครับ เขาบอกว่าการพาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ไม่คุ้นเคยเนี่ย มันจะกระตุ้นให้เราต้องปรับตัวหรือ adaptation พอเราได้ฝึกปรับตัวบ่อยๆ จากการเจอเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่คาดฝันในการเดินทางเนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างความอดทนหรือ resilience ขึ้นมาในใจเรา
อืม
ทำให้เรายอมรับความไม่สะดวกสบายได้ดีขึ้น รับมือกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจได้ดีขึ้น ไม่หัวเสียไม่ท้อถอยง่ายๆ แล้วพอเราผ่านมันไปได้นะ มันก็เสริมความมั่นใจให้เราอีกว่า เฮ้ย เราก็จัดการปัญหาได้นี่นา
เหมือนเป็นการฝึกสตินะคะ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หาทางไปต่อ
ใช่ครับ มันทำให้เรายืดหยุ่นกับแผนมากขึ้น รู้จักปล่อยวาง ซึ่งทักษะความยืดหยุ่น ความอดทนพวกนี้สำคัญมากนะครับ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
เหมือนประสบการณ์ไม่คาดฝันในการเดินทาง กลายเป็นบทเรียนให้เราแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ พอพูดถึงการรับมือกับสิ่งต่างๆ แล้ว ประเด็นถัดไปก็น่าสนใจเชื่อมโยงกันดีค่ะ คือการเดินทางช่วยเปิดใจเราให้กว้างขึ้น ยอมรับความแตกต่างหลากหลายได้มากขึ้น ลดการตัดสินคนอื่น แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นด้วย อันนี้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะเวลาไปต่างประเทศนะคะ เราจะได้เจอคนเยอะมากที่ต่างจากเรา ทั้งหน้าตา ภาษา วัฒนธรรม ความเชื่อ วิถีชีวิต การได้ไปอยู่ท่ามกลางความแตกต่างแบบนั้น มันทำให้เราต้องเปิดใจจริง ๆ ค่ะ ต้องสังเกต ต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องเคารพในแบบที่เขาเป็น เพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุข แม้จะแค่แป๊บเดียวก็ตาม
ครับก็ถึงเวลากลับแล้วแต่ว่าผมคงจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเรียกว่าน้ำตกหนานตากผ้า
เขาศึก
คือมันมันกว้างไง มันมีแดดยาวขนาดเนี้ยแล้วเขาก็เลย ดูผีเสื้อครับเพื่อนๆ ดูดิผีเสื้อมาดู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  อ่าไม่ใช่มันชอบสีฟ้าอ่ะปุ้ย ดูดิ เดี๋ยวเรา มีอะไรร่วงมั้ง ค่อยมัดที่รถต่อ ไป ฟังลื่นนะ ไปงี้ดีกว่าไหมอ่ะ เนี่ย เดินได้ไหม ฟังลื่นเหรอตรงนั้นน่ะ
ได้
เพราะว่ามันน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรผีเสื้อมันตามเสื้อมาปุ้ย ดูดิ มันหน้ามันกว้างไงเพื่อนๆเลยเขาเรียกว่าน้ำตกหนานตากผ้ารองเท้าเธอมันลื่นไง ครับตอนนี้ก็ชาวบ้านปลูกยางกันเต็มแล้วครับตอนนี้ ครับโอเคครับอย่าลืม กดไลค์กดไหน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 กดแชร์กดติดตามให้เพจแบกเป๋าเป้เราด้วยนะครับเที่ยวเล็กๆครับแต่เที่ยวไปเรื่อยๆครับเก็บทุกยอดครับหนานเตยครับตรงนู้นไปเส้นนู้นกันครับประมาณเจ็ดกิโล รู้เป็นแบบไหนนะแต่ว่าผมน่าจะ
I'll be a warm place to lay when you're feeling cold, and I'll be all in when you wanna fold. When we're dancing life's dance, you be the partner I hold. You and me, together growing old. When you're mourning, I'll mourn for your sadness and pain. When you're happy, you'll put a smile on my face. I won't be perfect, but I promise
น้ำเข้ามาแบบนี้วะ
I'll try every day for you.
ก่อน โอ้ทางอุ้ยเอาแล้ว
And I will be,
ดีแล้ว ว้าแสดงว่าไกลแล้วอย่างเงี้ย
yeah, I will be,
กลับแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีห้องน้ำด้วยวะ
I will be
เออเออเออดู ทาง
whatever you need
เอาแล้วแม่งเอ้ยดีนะมีรอยกดไม่กระตก
me to be.
ไปได้ยังไง เนี่ยไปได้ดูทางมาก่อนครับพี่น้อง
I'll be the butt of the joke if it means we both laugh.
นี่ร้อยก็ทำทางใหม่นี่หว่า
The unaware
นะ
bunny-eared man in the photograph.
โอ้ยอุ้ย เขาขึ้นนี่แล้วก็ลงนั่นกัน
I give the whole of my heart
โอ้เนี่ยเขาขึ้นนี่เลยโอ้
if it means you get half.
หามเลย
Darling, please
เราก็ไป เส้นนู้นเฉยเลย
be my better half.
โอ้
And I will be,
เอาแล้ว แค่ตรงนี้เอาทางหาทางหาทาง
yeah, I will be,
โอ้ดูทางเขาดิพี่
I will be whatever you
โอ้ธรรมชาติครับ ทางแดงมากเลย เราแต่ทาง ขับง่าย ขับง่าย
ษาในนักศึกษาอเมริกันพบว่า การไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันสัมพันธ์โดยตรงเลยกับความสามารถในการปรับตัวทางวัฒนธรรม หรือ cultural adaptability
อ๋อค่ะ
คือความสามารถที่จะเข้าใจและก็ปรับพฤติกรรมให้เข้ากับวัฒนธรรมที่ต่างออกไปได้นะครับ ในบทความต้นทางเขายกตัวอย่างเรื่องกินบะหมี่เสียงดังนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะจำได้
ครับ อย่างในบางที่เช่นญี่ปุ่น การสูดเส้นดัง ๆ คือการชมว่าอร่อยมาก แต่บ้านเราอาจจะมองว่า เออไม่สุภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การได้เรียนรู้อะไรแบบนี้แหละครับ มันช่วยให้เราเข้าใจว่า
ครับถึงแล้วครับทาง
อ๋อ สิ่งที่เราคุ้นเคยหรือคิดว่าถูกเนี่ย
น้ำตก หนานเตยครับ
มันอาจจะไม่ใช่มาตรฐานเดียวของโลกก็ได้นะ
เราก็จะถ่ายรูป
พอเราเห็นความเชื่อค่านิยมที่ต่างออกไปมาก ๆเราก็จะเริ่มชะลอการตัดสินคนอื่นจากมุมของเราเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมีบ้านพักด้วย
จะเริ่มเข้าใจว่าแต่ละสังคมแต่ละวัฒนธรรม
เออรถไม่ได้แค่นี้แหละ
เขาก็มีเหตุผลมีความเหมาะสมในแบบของเขาเอง
มอไซค์ไม่ได้แล้ว มีรอยเขามาเคลียร์ทางแล้วไหมอ่ะเนี่ยรอยเขาลากนั่นมา
แหละ
ใช่เหรอ
ก็มันหยุดอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่เหรอน้ำตกหนานเตย บ้าไปแล้ว
ก็เนี่ยก็มันหยุดตรงนี้แล้วนี่
ไหน
<laughs>
โอ้หักแล้ว
นั่นไงไงน้ำตก <laughs> แล้วจี
เออ
พี เอส มันหยุดตรงนี้แล้วอ่ะ
โอ้หักโคตร นี่เพื่อน จี พี จี พี เอส มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะเนี่ย
ก็มันหยุดตรงนี้อ่ะ
เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่มันต้องเดินเข้าไปอีก นี่ไง
ไหน
ต้องเดินเข้าไปอีก
ขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้นไปอีกอะ เดี๋ยวดูก่อนดิ อีกร้อยเมตรอะเห็นป่ะ โอ้ใช่เหรอ
ค่ะว่าการเดินทางให้อะไรเราเยอะมากจริงๆ ไม่ใช่แค่สนุกหรือพักผ่อน ทั้งเติมความสุข ทั้งทำให้เราแข็งแกร่งยืดหยุ่นอดทนมากขึ้น แล้วก็ยังเปิดใจให้ยอมรับความต่าง เห็นใจคนอื่น แล้วยังช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์อีก เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเหตุผลดีๆจากมุมจิตวิทยาแบบนี้แล้ว มีใครเริ่มอยากจัดกระเป๋าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆบ้างหรือยังคะ ถ้าเริ่มมีเสียงในใจเรียกร้องแล้ว ลองค่อยๆ วางแผนดูก็ได้ค่ะ หรือแค่เริ่มหาข้อมูลก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ เพราะอย่างที่บทความบอกไว้ตอนท้ายเลย แค่คิดว่าจะได้เที่ยวก็มีความสุขมากขึ้นแล้ว จริงไหมคะ
ใช่ครับ